เอาเลยครับผมก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับSolo Leveling Arise นะครับผมหรือว่า ซงจินูของเรานั่นเองนะแล้ววันนี้มันมีตัวละครใหม่เข้ามาครับ หรือว่าน้องเอซิลนั่นเอง รับของ <laughs> ให้เสร็จนะครับไป ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 71 ใบนะ แต่ว่าเรามี super card อยู่ครับ รวมๆก็ 300 กว่าใบนะแต่ผมจะเอาน้องเอซิลตัวหนึ่งนะครับ เพราะผมชอบตัวนี้มากนะ ตั้งแต่อยู่ในมังฮวาแล้วนะครับ ก็กดไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ฮึบ Error ไม่ error อุ้ย มาเลย เอาแล้ว โอ้โห ไม่ใช่กริมัว เวรกรรมกริมัวแตก เราไปต่อกันครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลง ไม่โผล่ ไม่โผล่ก็ skip ครับ ต่อเรื่อยๆ อ้าว error เต็มจอ เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วครับคราวนี้ โอ้โหสองตัว oh my god วันนี้ดวงดี มาแล้วเอซิล
私はよろしくお願いします。
よろしくお願いしますเป็น ranger นะ อ๋อตัวต่อไปตัวอะไรวะ เอ้ยเอซิลสองตัวเลยโอ้
よろしくお願いします。
ดีเลยครับอย่างนี้ ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลา ขออนุญาตแคปหน้าจอ <laughs> ไปเลย น้องเอซิล ไป level up level up ก็ขอไอ้นี่กัน เราไป up stat พี่ทรงก่อนนะครับ ตอนนี้ เอาเป็น4แล้วก็อัตรา cri ไป คือตอนนี้เราก็มีเรียกว่าตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม แต่ว่าธาตุไฟผมนี่แทบไม่มี เรียกว่าแทบไม่มีเลย มีแค่ไอชเวตัวเดียวนะครับ เราก็เลยมา อัพกันเลย400,000จัดไป อันนี้เมื่อใช้ effect skill ขว้างหอกในระยะเวลาต่อเนื่องของ skill ชนะอย่างคาด ปริมาณ damage skill ขว้างหอกจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อ skill ขว้างหอกเปิดใช้เอฟเฟกต์อ่อนแอ2ครั้ง จัดเลยครับ น่าจะ
夢みたいです。
ขั้นแรกน่าจะสำคัญแบบสุดๆ
わあ、ここがあの方が住んでるところ。
<laughs> น้องกลัวนะ ว่าเป็นเบรกด้วยเหรอ
あ、
ตัวนี้เน้น
他の人間もあなたのように強いんですか？
เหมือนจะเน้นเบรกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ของ น้องตัวนี้กันดีกว่า Preview Hunter ได้ตัวด้วย <laughs> เอาเลยแล้วกัน ขอลองหน่อย
自分を解き放ちます。
ดูทรงแล้วจะทำ5ดาวได้นะ
あそこで。
ฮึบ combo โอ้อย่างนี้นี่เอง เหมือนจะมี stat อะไรด้วยนะ skill ปกติ โอ้โหเป็นตัวแบบ เรียกได้ว่า
決まったわ。
น่าจะสุดโหด
悪魔の審判よ。任せてください。
มาจัสเต นี่ ควางหอก บึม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 มุมกว้างนะครับแล้วระหว่างนี้เราก็ทำ combo อะไรไป
任せてください。
มากาเซเต้ หลบ ฮึบ
咲き誇れ一族の栄光よ。
เบ่งบานสะพรึง บึมบึม หลบเลย หลบอีกครั้ง นัวนัวโอ๊ย เหมือนจะเป็นตัวเบรกที่ดีอยู่นะครับ ไม่รู้จะดีเท่าประธานโกกุนฮีหรือเปล่า แต่น่าจะใช้ได้นะ ไหนเอามาให้เบรกหน่อยดิ คือแค่ตีปกติมันก็เบรกแล้วครับติดเบรกแล้วดู
驚いたでしょ。悪魔の審判よ。
อ๋อมันเก็บ stack ไว้ยิงได้ คือเหมือน stack มันจะยิงอัตโนมัตินะ โอ้ บึ้มเบรก
咲き誇れ一族の栄光よ。
ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาฆ่ามันให้ตาย ตัดไปดูตอนมันตายแล้วกัน
ラディースじゃなくてラディールです。
เอาละไอหมอนั่นมันตายแล้วครับแต่ตอนนี้คือ ผมยังไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับคือแจก ชาเฮอิน ตัวหนึ่งนะครับจัดว่าดีทำเคลียร์ภารกิจให้หมดนะครับผมแล้วก็แจกไอเขี้ยว อาวุธเริ่มไอ้นะช่วงแรกๆของซงจินู <laughs> เขี้ยวพิษนะครับผม ก็ไปเล่นกันได้นะเคลียร์ไม่สนประเภทเกรดก็ไปเลยรอเลย แรงเอครับ จัดหมด ก็ช่วงนี้ Solo Leveling ซีซั่น2ก็มาแล้วนะครับผมใครอยาก ดูเวอร์ชันอนิเมะก็ไปดูกันได้นะถ้าอยากดูนะ เอาน้องมาเลยครับ ผมรักน้องมากตัวนี้ <laughs> แล้วก็มี เกาะเจจู นะ เลือกอาวุธได้นะผมแนะนำเป็นไอ้นี่นะถ้าใครอยากจะเลือกนะ ของมันดีครับมันตีเป็นวงกว้างนะแล้วก็ ถ้าไม่ไอ้เมื่อกี้ก็ดาบสั้นจากพระอสูรนะครับ ไม่ก็ปีศาจดอกไม้ ของดีเหมือนกัน แต่มันก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไร <laughs> มีกิจกรรมเดิมครับ ได้ของ อันนี้ก็เก็บแต้ม point นะโหมาถึงยังไม่ทันอะไรกันอันดับหนึ่งซะแล้ว ยังไม่มีคนเล่นนะผม แต้ม point 1,500ได้ แลกได้แลกอาวุธของน้องได้อันหนึ่งนะผมเดี๋ยว เล่นให้มันเสร็จจบๆนะ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจทำอะไรได้นะนี่ อาวุธสอนสีคราม อสูรสีคราม เราไปดู mission ก่อนว่าทำอะไรได้อันนี้เหมือนทอยลูกเต๋าครับชิวๆช่วงนี้เขาแจกเยอะเหมือนกันนะ เยอะกว่าเมื่อก่อนนะช่วงแรกๆที่ผ่านมานี่แจกจัดว่าไม่เยอะขนาดนั้น อันนี้จะเป็นการ craft อาวุธนะผม craft อาวุธ ของ100อันได้อาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จัดกันได้ ใครที่เรียกว่า เคยไปแล้ว เคย <laughs> เลิกเล่นไปแล้วก็กลับมานะครับ สนทนากับ hunter คนอื่น นี่ไง
もう
มาดิ รับเลย รวยๆเฮงๆครับ เคลียร์เกรดไม่สนประเภท2ครั้ง เราจะเอาเกรดที่มัน ดูดีมีราคา นี่แรง S นี้ mission สำเร็จ โอ้ย100เลยเพิ่งเข้าเกม เคลียร์ mission รายสัปดาห์100แต้ม6ครั้งโอ้โห mission guild ได้ไหม เยอะเลยครับ ทำเยอะอันนี้เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ ยัง เหมือนจะยังไม่ได้นะ เราไปสุ่มต่อ นี่เลยโทมัสอังเดรนะ <laughs> เข้ามาแล้วเพิ่งเข้าเพิ่งตู้เพิ่งผ่านไปเอามาใส่ในตู้นี้แล้ว ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่แปลกนะ ก็รายการตามที่เลือกก็ประมาณนี้จริงๆไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง ไอ้เบคยุนโฮไม่ต้องเอาใส่มาก็ได้นะใส่เป็นพวกไอ้ นี่ดีกว่ามันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตัว healer นะครับ ตัว buff สาย buff ของมีเต็มเลยเดี๋ยวดูโค้ด มาเดี๋ยวผมไปทำ เขาเรียกว่ากิจกรรมของ น้องเอซิลก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาอาวุธมาอัพน้องเลยแล้วกันนะ มา ตอนนี้ก็ได้ เรียกได้ว่า อัพ skill น้องเอซิลจนเรา สามารถ ได้อาวุธของนางมาครอบครองครับ ได้อาวุธของนางมาครอบครอง เสร็จแล้วเราจะเอายังไงต่อ <coughs> ก็จะจัดเลยเพิ่มพลังโจมตี 4% ปรับใช้เอฟเฟกต์หลังพลังปรับใช้เอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก300ต่อ 1,000 ของพลังโจมตีที่เพิ่มเติมของเอซิล ก็คือตัวนี้น่าจะเน้นไปที่ โจมตีจ๋าๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัพ เลเวล ฮึบ ขีดจำกัดสายเลือดข้ามไปเลย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเก่งไหมนะครับก็คืออยากเอามาเล่นเฉยๆนะผมชอบ น้องนะครับ อีกอย่างตัว ธาตุไฟมันไม่ค่อยจะ เกมธาตุไฟไม่ค่อยจะมีนะก็มีกี่ตัวเองมีไอหมอนี่ อาเจนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นไอตัว มีดอะ ชื่ออะไรวะ นี่ตัวนี้ เอมม่านะครับ มี1 2 3 4 4ตัว <laughs> 5ตัวไอชเวก็ไม่ค่อยเก่งนะชเวจริงๆถ้า skill มัน วงกว้างกว่านี้น่าจะโอเคนะครับ เฮ้ย พัดเพลิงปีศาจ สื่อเวท มาจากไหนครับเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ไออันนี้เดี๋ยวน่าจะใกล้ได้แล้วนะจริงอาวุธธาตุน้ำเข้ามาก็โอเคครับไม่ค่อยมีอาวุธธาตุน้ำเทพๆสักเท่าไหร่นะ มีไอ้นี่ก็ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ ทีนี้เข้ามาก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับรอพวกต่างชาติเขาจัดแรงกันก่อนนะผมก็ดูตามเขาเลยครับ โอเค แล้วก็ไอ้นี่ไม่น่ามีแล้วครับเขาเรียกว่า ตรงนี้ทำไม่ได้นะนี่อันนี้ ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า มันต้องใช้รวม100แต้ม6ครั้งนะครับผมแล้วรายวันมันผมน่าอันนี้น่าจะเพิ่งแบบเริ่มอาทิตย์ใหม่ได้ประมาณ 3-4 วันนะแล้ว มันต้องทำต่อวันเลยนะครับ100นะ อีก3วันจะได้นะครับเพราะค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร ก็เลยยังไม่ได้น้องใช้อินเร็วๆนี้ ก็ต้องรอไปอีกนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับก็ เตรียมนาง เรามาอัพนางแต่ว่ายังไม่สุดนะจริงๆมันต้องแบบ 7-8 หมื่นนะถึงจะพอโอเคเล่นได้นะครับผม แล้วก็รออัพโกกุนฮีด้วยนะครับผม เพิ่งสุ่มได้นะแล้วก็ยังไม่ได้ปั้นยังไม่ได้อะไรเลยหาแฟกอยู่ไม่ใช่อะไรครับแฟกยังกากาอยู่เลย ไม่เหมือนในพวกนี้แฟกมันเริ่มโอเคแล้วไอ้นี่ก็ยังกากาอยู่แต่ด้วยแฟกอันอื่นมันครบแล้วไงใส่เซตพิษด้วยประเด็น นะคนอื่นก็ใส่เซตอื่นกันนะ ต้องหาใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ